อยากจะพาไปเที่ยวที่ตลาดน้ำนะคะ ตลาดน้ำดอนมโนราค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินชื่อนี้ดีเพราะว่าเป็นตลาดน้ำที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยก็เป็นเมืองที่อยู่คู่กับสายน้ำกันมาตั้งแต่โบราณโบราณจนถึงขั้นชาวต่างชาติเขาให้ชื่อเล่นสยามกรุงศรีอยุธยากรุงเทพว่าเป็นเวนิสแห่งตะวันออกเลยนะ
โอ้ นี่ไงพอคุณพูดถึงตลาดน้ำฉันก็นึกถึงของกินป่ะเดี๋ยวเราไปหาของกินในตลาดน้ำเลย
นี่แหละ แต่ว่าจะบอกว่าจะพาไปตลาดน้ำแต่ไม่ได้จะพาไปกินค่ะเพราะว่าวันนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดน้ำเขาบอกว่าขอพักขายของแป๊บหนึ่ง
ทำอะไรคะ
มาสายบุญนะคะ
อ๋อ
พาคุณผู้ชมไปดูประเพณีค่ะเป็นเรือพายสายกุศลนะคะเขาทอดผ้าป่ากันทางเรือแล้วดูภาพมุมสูงบอกเลยจัดใหญ่จัดเต็มอลังการมากเป็นชาวตำบลดอนมโนรานะคะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยนำเรือพายมาตกแต่งด้วยดอกไม้มีผ้าผูกแบบไม่ธรรมดานะ
ดิฉันไม่ได้เห็นแค่ดอกไม้สายตาไม่ได้จับจ้องที่ดอกไม้เลยจับจ้องที่มีของกินอยู่ดีเหรอคุณ
ค่ะ มีของกินด้วยค่ะเพราะว่าเขานำผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมาร่วมด้วยนะคะก็มาวางไว้บนเรือเป็นการ ทอดผ้าป่ามีต้นผ้าป่า แบบอยู่บนเรือเลยแล้วมีเรือพายอย่างนี้ที่เห็นอยู่120ลำนะคะ
ค่ะ
มาร่วมขบวนแห่ทางน้ำพร้อมเสียงดนตรีคึกครื้นมากนี่จะสายบุญจะทอดผ้าป่าทีคนไทยของเราก็เป็นสายสนุกอยู่แล้ว
อุ้ย อันนี้นี่ใช่คนไทยเหรอคะ
คนไทยค่ะซุปเปอร์ฮีโร่ก็
มาจากไหนกันคะเนี่ย
มีทั้งคนที่แต่งกายแบบย้อนยุคแบบไทยนะคะแล้วก็คนที่แต่งกายแบบแฟนซีเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็มานะคะระยะทางที่มีการทอดผ้าป่าทางเรือกันเนี่ยก็ประมาณ1กิโลเมตรชาวบ้านก็มาร่วมขบวนเรือกันแบบสนุกสนานครื้นเครงมากเลยก่อนที่จะเข้าวัดเนี่ยก็ต้องมีการแห่รอบอุโบสถ3รอบด้วยกันอย่างที่บอกมีทั้งคนที่แต่งตัวย้อนยุคมีทั้งคนที่แต่งตัวแบบเป็นซูเปอร์ฮีโร่เห็นไหมคะแปลกตาเนาะ
ค่ะ โอ้ยตายละ มีทั้งกบมีทั้งไดโนเสาร์ค่ะคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ระหว่างทางที่แห่ต้นผ้าป่ากันเนี่ยเห็นไหมก็ต้องมีออกท่าทางร่ายรำตามจังหวะดนตรีด้วยนะคะเพราะว่าคนไทยก็เป็นคนสนุกสนานอยู่แล้ว
แต่ฉันรู้ ถูกต้องแต่ฉันรู้เลยว่าทำไมถึงจะต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆเป็นคนมาแบกขึ้นเสลี่ยงเพราะว่าเป็นฮีโร่ไงคะต้องมีพลังวังชาเยอะคนอื่นลำไปค่ะเอาฮีโร่ไม่ใช่เหรอแบกไปเลย
ค่ะ เพราะอะไรคะ ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะก็คืองานที่วัดเนี่ยเขาบอกว่าจะจัดแบบย้อนวันวานย้อนอดีตนะคะกับเรือพายสายกุศลทอดผ้าป่าทางเรือคุณผู้ชมเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมการสัญจรทางน้ำที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วทอดผ้าป่าครั้งนี้ก็จะเป็นการหารายได้นะคะนำไปสร้างสะพานข้ามคลองลำประโดงหน้าโบสถ์เชื่อมหอไตรกับกุฏิสงฆ์แล้วรู้ไหมว่าความร่วมมือร่วมใจ ความสายบุญของชาวบ้านเนี่ยร่วมกันทำบุญได้เป็นจำนวนเงินถึง
เอาช้าๆค่ะดิฉันกำลังจะจดอยู่
1,146,220 บาท
<laughs> อีกรอบนะคะ
เอาเจ้าตัวเลขเหรอคะ
1 ล้านเท่าไหร่นะคะ100,000 1 1ละอ่ะ
1,146,220 บาทค่ะ
46,220 อุ้ยตายแล้ว1 2 3 4 5 6เกินมาตัว1 0ไม่นับละกันนี่ได้6ตัวพอดี
คุณขา
ค่ะ
หวังว่าจะเสี่ยงโชคเหรอคะ
อุ้ย114622เป๊ะเลยนะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้28 29 30 31 อุ้ยไม่กี่วันเห็นไหม114622นะคุณผู้ชม
28 เมษายนอีกไม่กี่วันเนาะ ถ้าถูกรางวัลก็ข้าวมื้อเดียวไม่พอแล้วนะคะ
เอาอย่างนั้นเหรอคะเบิ้ลเลยเหรอคะแต่
ค่ะ 10 วัน <laughs> ค่ะ
รอถูกก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวแบ่งให้แต่ก็ชื่นชมนะเพราะว่าเรื่องของทำบุญแต่ว่าสามารถเหมือนเอามาแบบปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยได้ย้อนวันๆก็จริงแต่ว่าก็มีแบบไอเดียเพิ่มสีสันเพิ่มความสนุกสนานทำให้มันเป็นแบบประเพณีที่น่ารักน่าสนใจแล้วก็สร้างรอยยิ้ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็พาคนทุกเพศทุกวัยเป็นกุศโลบายนะคะในการพาชาวพุทธเข้าวัดเนาะยังไงพวกเราสองคนขออนุโมทนาด้วยนะคะ
ค่ะ สาธุ
สาธุนะคะ
โอ้โหแต่ว่ายอดก็ไม่ธรรมดานะเพราะว่าหลักล้านเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ก็เป็นแรงศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่นะแล้วก็คนที่มาร่วมทำบุญนะคะ
ค่ะแล้วเงินก็เอาไปใช้ในเรื่องของการทนุบำรุงศาสนานั่นแหละสร้างสิ่งต่างๆภายในวัดก็กลับคืนสู่ชุมชนเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ